สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ นี่ คลิปนี้เราก็มาย้ายรถบดสั่นสะเทือนแคทครับนี่ CS11GC ขึ้นหางโรเบต วันนี้เราเอาโรเบตสามคานมาครับวันนี้ เอา ขับขึ้นโดยจารย์ออดครับ วันนี้จารย์ออดไปขับเจ้าแคท เมื่อวานขับเจ้าแฮมคันใหม่ วันนี้ขับเจ้าแคทครับ เอา นี่ CS11GC รถบดแคทสั่นสะเทือน ล้อเรียบ 10 ตัน เอา เรียบร้อยครับ ช่วงนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะย้ายไปโรงงานอีกตัวหนึ่งครับ ก็ไปรถเกรดป๋ารง เอารถบดไปก่อน ก็ตามด้วยรถเกรด โรเบตเราก็หัว GXZ 360 Isuzu ก็ย้ายไปงานอีกตัวหนึ่งครับ ไปทำวงเวียนก่อนครับ แต่เส้นนั้นเราปูแอสฟัลต์เสร็จแล้วครับ เหลือแต่วงเวียน นี่ เสียงเขานิ่มมาก นี่ มีซ่อน มีซ่อนด้วยนี่ <laughs> แต่ด่วน เอา ขับหางเรียบร้อย ย้ายรถบดเสร็จก็นู่นแหละ รอป๋ารงนู่นแหละ แคท 140G เที่ยวสอง เอา ใกล้ๆ ไม่ต้องล็อกโซ่แล้วครับ ประมาณ 40 กิโลจากนี้ไป <laughs> FC เจริญเอง